ครับ นะครับวันนี้โต๊ะนะครับอย่างไรก็ ทางคณะกรรมการได้แจ้งไว้แล้วว่านะครับให้ออกไป นอกจากบริเวณงาน นะครับถ้าท่านไม่ออกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะแจ้งศูนย์ประชาบดี นะมาเชิญท่านเองนะ
ก็ขอฝากเอาไว้นะครับขอฝากเอาไว้ด้วยรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ทุกคันนะครับที่จอดอยู่บนถนนเบื้องหน้าพระพักตร์องค์หลวงพ่อรุ่ง ตลอดแนวนะครับถ้าท่านจอดเรายก นะครับถ้าท่านจอดเรายกนะบอกแล้ว นะครับห้ามจอดตลอดแนวทุกคัน นะครับถ้าท่านฝืนจอด นะครับเรายกแน่นอน ทุกคืนรถทุกคืนเหมือนกันนะครับรถมาพร้อมแล้ว อัญเชิญนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋าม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 าพ่อมหาเศรษฐีมามา
ไปไหนครับเนี่ยจะไปไหนกันไปไหนครับเนี่ยจะไปไหนกัน
จะเดินทาง ผ่านถนน ราชบุรีแห่งนี้ จะได้มีการปิดการ นะครับ ศาสนิกชนคนใจบุญ วันนี้ในค่ำคืนนี้ในเวลา 19:09 น. จะเดินทาง ผ่านถนน ราชบุรีแห่งนี้ จะได้มีการปิดการ นะครับ ศาสนิกชนคนใจบุญ วันนี้ในค่ำคืนนี้ในเวลา 19:09 น.
เหลือใจแห้งจึงแย่ง
ที่เรา หรือจะเป็นคณะกรรมการของวัดก็แล้วแต่ ขององค์หลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่ ที่เข้าซอยไปเข้าหน้าวัดเนี่ย ช่วยไปดูแลรถของท่านด้วย ช่วยขยับขยาย เพราะว่าถนนเส้นนี้ เป็นถนนคนเดิน จะได้เดินทางเข้าไปสู่วิหารขององค์หลวงพ่อรุ่งองค์เล็ก หลวงพ่อรุ่งเนื้อเงินแท้ ที่ ออกมา จำลองมานะครับจะต้องใช้ถนนเส้นนี้นะครับเป็นเส้นเดินทาง คณะกรรมการ ประกาศช่วยขยับรถมอเตอร์ไซค์ตรง ทางนี้ด้วยนะครับเป็นถนนคนเดิน นะครับรถของท่านยังออกไม่หมดนะครับอะไรแล้วไปในสถานที่จอด ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ หรือ รถยนต์นะครับถนนเส้นนี้ หน้าวัด ไปลงวัดพระ หลายๆ ชนิดในวัดไปให้อาหารป่า ยังไงแล้วท่านผู้ชมก็ขอความใจจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ด้วยไปจะจับน้องนะครับด้วยนะครับไปจากที่จอดที่ข้างในวัดก็มีที่จอดนะครับ ด้วยความขอบพระคุณ นะครับสำหรับปีนี้ นะครับก็ เป็นธรรมดา ที่น้องสาธุชนผู้ใจบุญ ที่รถที่รถศรัทธา ได้สร้างเวลา ในการบำเพ็ญกุศล ในงานพิธีสวดพระอภิธรรม เพื่อจะนำถวาย องค์หลวงพ่อรุ่ง แบบร่มเดินได้เดิน นะครับบรรยากาศว่า วันนี้ต้องพระแต่จะ
อ้าวน้องหมู โอ้เลยลูกเข้ากล้องเลยลูก
มันมีหลาย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอากะทิค่ะเอากะทิมะพร้าวอ่อนค่ะ มีหลายน้ำนะเนี่ยอันเนี้ยมีน้ำเผือก รสดั้งเดิมมะพร้าวอ่อนข้าวโพดแล้วก็ มันไม่ใช่มังคุดค่ะลูก มีน้ำมังคุดไม่ใช่ลูกมังคุดค่ะ
กล้วยปิ้ง เอาไหนลูก
กินเย็นไม่ได้หนูไม่สบายอยู่ ก็จะมีในนี้ได้ อันนี้กินไหมอันนี้เอาไหม อันนี้เอาไหม เอาไหม เอาสตรอเบอรี่มันมีสตรอเบอรี่กับองุ่นเอาอันนี้ใช่ไหม
อะไรอะลูก
ถ้าถ้วยใหญ่จะเป็น65ด้านนี้จะเป็น59ค่ะ จะเป็นราดช็อกโกแลตค่ะ
สตรอเบอรี่เหรอ
แต่แล้วไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะจะเป็นราดช็อกโกแลตแบบนี้อ๋อจะเป็นราดช็อกโกแลตใช่ไหมคะเอาอันนี้เนาะเอาอันนี้นะลูกนะเอาอันนี้กล่องเอาอันนี้อันเดียวค่ะเอาถ้วยใหญ่นะคะมีลูกใหญ่กับลูกเล็กนะพี่อันนี้ค่ะ6 65นี่59อันนี้เท่าไหร่นะ65 มะดัน มะดันน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานน้ำปลาหวาน
ปลาหวานได้ อันนี้น้ำปลาหวานเฉยๆเหรอ
ปลาร้าพี่ปลาหวานที่นี่
แล้วอันนี้ไม่มีปลาร้า
อันนี้ปลาร้า
ปลาร้าเหรอ
อันนี้ปลาหวานที่นี่
อันนี้ไม่ได้หวานโอเคค่ะเอาอันนี้
เออน้ำปลาหวาน
เจ้าดังเลยนะ
ฟังแลบลิ้นครับ
อันนี้กล่องใหญ่
อันนี้อะไรอะปัง
กล่องเล็ก
คืออะไร
กล่องเล็ก50
อ๋อปังแลบลิ้นครับ
กินเขากินเจ้านี้แหละ เอานี้นะคะ เอานี้หนึ่งกล่อง ได้ของแล้วเราค่อยยกมาได้ไหม ต้องรอคิวนะ เอาอันนี้เหรอคะเอาอันนี้ต้องรอก่อนนะคะต้องต่อคิวนะ จะมีเรนโบว์ หนูยังไม่เห็นเลยอ่ะนี่ปีมาหนูเห็น หนูแม่หนูยังไม่เห็นเลย เด็กเห็นก่อน
สายตาดี
สายตาดี นี่น้องหมูเลือกอันนี้เดี๋ยวว่ามาดูกันนะว่ามันจะตรงหรือว่าอันนี้ที่ออกมาตรงมากเลยนะลองมาชิมกันเลย
อร่อยด้วยแต่ต้องทานร้อนๆนะ
โอ้ได้แล้วครับ
มาคนเดียวเหรอพี่โต๊ะ
เดียว
ลองเลยค่ะน้องหมูลองเลยค่ะลองเลยลองเลย อันนี้ลองหน้าร้านเลยอันนี้ไปให้แม่ชิมด้วยลองดูดิลูก
ร้อน
ร้อนนะดิ
ลองไหม
รถลูกรถหมูหมูอย่าเลิศ
เอาหมูกัดไม่ร้อนหรอก
เป่านิดนึง
อร่อยค่ะอร่อย
โอเคเป็นไฟยาวครับ ตรงปกครับ ชิมลูกปึ๊บ
เลยไม่ร้อนหรอก เป็นไงรสชาติเป็นไง เป็นไง
เป็นไงลูก
แต่เขิน
โอ้
น้องหมูเป็นไงอ้าวเราไม่ต้องซื้อแล้วทีเนี้ย เป็นไงคะอร่อยไหมคะเยี่ยมไหมลูกหน่อย